สวัสดีครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่พี่ยุทธหนองโพ อะไรนะ เอาเหรอ <laughs> วันนี้เราจะพามาดูอาณาจักรพี่ยุทธหนองโพนะครับ ก็ก้านกล้วยของเราหลังจากที่เสร็จจากอู่เอ็มตีระเบิดไปใส่ปั๊มลม ถังลมจากพี่เล็กบางแพ คิวต่อไปก็จะมาต่อคิวเดี๋ยวมานับคิวกันก่อน ว่ารถใหม่ๆนี่จะมีกันกี่คันนะครับที่มารอคิว นะคันแรกเลยหนึ่ง ฮีโน่ สอง นับคิวเลยนะ ยังไม่นับคิวรถเก่านะเอารถใหม่ก่อน สามอีซูซุ เดินหอบซะแล้ว สาม สี่ห้า หกสิบล้อ เจ็ดฮีโน่ เจ็ดแล้วเอาฝั่งนี้ก่อนนะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แม่
โอ้ไม่มา
เราต้องมารออีกสิบสี่คิว แล้วรวมคันนี้อีกนะเป็นสิบห้าเนี่ยคันนี้เป็นรถเชียงกง
มีสูตรหนึ่งคัน ล้อหนึ่งคัน
เฮ้ยในในกลุ่มนี้มีอีซูซูแค่สองคัน
สองคันอันนี้ใหญ่ตัวใหญ่ก็สาม
เป็น ไหนอีกคันหนึ่ง
ก็คันนี้ ก็ตรงนี้ไง
ฮีโน่
ไอโน่มันก็รถสองคัน
มีสองคันอีซูมีสองคัน เฮ้ยถ้ารวมคันนั้นก็เป็นสิบห้าดิ
อ่า
เอออีกคิวหนึ่งอยู่ตรงนั้นสิบห้าคันที่รอคิวอยู่ ไม่
ตรงนี้น่าต่อไปห้องเย็นแล้วมั้ง
แต่ที่ร้านช่างยุทธหนองโพนี่คือเขาระบายรถออกเร็วมากนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
ช่วงนี้เขามาเขาไม่มีกันชนมาเลย
ไหนไหนเจ๊บัสไปไหนละ
อืม นะ
เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับพาไปชมอาณาจักรพิยุทธ นะครับผมก็ภาคภูมิใจกับ พี่ยุทธมากนะครับที่เติบโตมาจน ต้องเรียกเสี่ยเลยนะครับทุกวันนี้ อีกหน่อยก็เป็นเฮีย นะครับ นะต้องเรียกตอนนี้ก็เรียกได้นะ นะครับ เพราะว่าแก สร้างขึ้นมากับมือเลยอาณาจักรของแก แต่แกอายุยังไม่เยอะก็เลยยังไม่อยากเรียกเฮีย ให้เรียกพี่ยุทธไปก่อน นะ เอาเหรอไปะ เราจะเข้าไปหา ทีมงานช่าง เก้ๆกังๆยังไงไม่รู้ โอ้ บัตติโท
สีนี้เลย สีนี้เลยที่ที่ถูกใจ
นี่แหละรถก้านกล้วยของเราจะเป็นสีนี้
เออรถการก็ของเราจะเป็นสีนี้
สีนี้เลย
สีนี้เลยเกล็ดทองใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่
เรามาถึงแล้ว อู่ช่างยุทธ
ใคร ใครคุ้นๆดูข้างหลัง
ช่างยุทธหนองโพ
ไหน
สวัสดีค่ะดิ
ไหน สวัสดีครับโอ้ย เท่าแก่มาหลบอยู่ตรงนี้เอง โอ้ไหนใครบอกเท่าแก่จะเป็นคนที่สบายที่สุดไม่ใช่นะนี่ ต้องมานั่งขัดนั่งเก็บทุกอย่างโอ้โห
นี่ก็คือโปรเจกต์แบบ
อันนี้ พี่ยุทธจะส่งรถแล้วนะครับคันนี้
ครับก็ต้องตรวจความเรียบร้อยนิดนึง
โอ้โห
เช็คงานก่อน
นี่มันนี่มันรถหกสิบล้อหรือว่ารถกระบะรายละเอียดทำไมมันเนียบอย่างนี้ โอ้โห
ใช่ไหม
เนี่ยสีทองกำลังมาเลย
สีทองของเราไหม
ใช่
ที่เราจะทำ
ใช่
จะไม่ได้ใช้นะที่ของค่ะ
นี่คือสีทองของรถก้านกล้วย เนี่ยเจ๊บัส ก้านกล้วยเนี่ยจะทำเป็นแถบอย่างนี้เลยนะด้านข้าง จะทำเป็นแถบอย่างนี้เลย
เอาลงไม่รอทาดเลยเหรอ
ใช่ก็คือคิดซะว่าเราเอาอันนี้ออก มันจะเป็นแถบข้างอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยเป็นลายแบบนี้เลย
แล้วเวลาเราไปต่อที่นู่นเขาจะทำของพี่เป็นรอยไหมอ่ะ
แต่ แต่ต่อไหนต่อที่นี่เสร็จเลย
ที่อ้าว
เสร็จเสร็จทุกอย่างอยู่นี่เลย
อ๋อเอาคิดว่าจะไปต่อที่นู่น
ไม่นี่คืออยู่ที่นี่เสร็จหมดเลยนะ คือวิ่งกลับบ้านคือเป็นรถ ไปเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
เนี่ยมันจะมันแถบอย่างนี้แหละเนี่ย
หมวกก็จะเป็นสีนี้เลยนะหมวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่เขา
เนี่ยข้างหน้าแก๊ปก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ๋อนี่นี่มาดูหมวก มาดูหมวกกับทางทีมงาน เอ็ม ที ระเบิดนะครับที่สั่งมา
อันนี้หมวกของเขาเองของเขาเอง
อ๋อเหรอ
อันนี้ของเขาเอง
ใช่ไหม อ๋อเขาหล่อขึ้นมาเองเหรอ
ไม่อันนี้เขาเป็นงานแท้ เขาซื้องานญี่ปุ่นมาตั้งแต่นานแล้วมั้ง
อ๋อ อู้แต่พี่ยุทธทำได้สวยมากเนาะ อ๋อรถอะไรจะมาหล่อขนาดนี้วะ อ๋อดูงานสิทุกคนดูงานดูงานเขา รายละเอียดแบบยิบคือยิบยับเยินเป็นแบบ
แล้วข้อดีตรงที่ว่าพี่ยุทธอะเขาอะ ตรวจงานเองตอนส่งเองด้วย
ก็ดูเลย
งานมันถึงได้ออกมาละเอียดแล้วก็สวยไง
แกนั่งขัดเอง
เออ
ดูดิครับเก็บกากเพชร
ไป รายละเอียดต้องผ่านตาม
เฮ้ยหลังจากที่เราบอกว่าเราจะเอาสีทองทำไมคนทำเยอะจังอะ
เออ
มันจะไม่จืดหรอวะรถเราอะ
ไม่หรอกของเราก็เป็นซีรีส์เจ็ดคันแรกไหม
ดูดิสีทองอย่างสวยดูข้างในดิฮะ ดูดิอย่างสวยเลย
เป็นซีรีส์ แรกช่อง
คุณนินมาดูทางนี้
อันนี้เป็นกากเพชร
ไปไงที่จะทำให้ใช่ไหม
เก็บใหม่หมดเลยอย่างนี้หมดเลยคือก้านกล้วยจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้
จะเป็นสีนี้เลยนะ
ลายเนี้ยสวย
นั่นแหละอันนี้ก็ก็ก็คือจะอยู่ตรงนี้
เนี่ยถ้าเป็นลายถ้าไม่ใช่ปลาเนี่ยนึกว่าลายแบบนี้สวยกว่า
นี่นี่ก้านกล้วยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยลายนี้เลย
เนี่ยลายเนี้ยสวย
ลายเขาเรียกว่าลายทำขึ้นมาเอง
ลายตาราง
ลายข้าวหลามตัด นี่แหละครับ คือ เจ้าก้านกล้วยก็จะเป็นออกทรงนี้แหละเพราะว่า ให้ทุกคนจินตนาการไปว่าเอากระบะออก ก็จะเป็นแถบอย่างนี้เลย แถบเลดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเป็นแถบเลดอย่างนี้เลย แถบด้านข้างเจ้าก้านกล้วยจะเป็นแถบนี้เลยเอาทรงนี้แหละ
สีทองสวยนะ
ทองตัดเลดอ่ะโอ้ อย่างกับรถกระบะ
อันนี้ก็ว่านี่นี่ทำมาจากลาว
คานหน้าแปดน็อตเลยนะเนี่ย คานหน้าเสื้อเพลาหลังแปดน็อตเลยนะ เป็นรถสิบล้อแค่ สิบล้อแท่นเตี้ย พี่ยุทธครับ กระทะขอบเท่าไหร่ครับพี่
เก้าครับ
ยางเบอร์อะไรสวยดี
อันนี้มันสองหกห้าครับ
ถ้ารถผมก็ใส่ได้ใช่ไหมยางเบอร์นี้
ได้ อันนี้มันแบบ
อ่า เป็นเบอร์นี้เลยเนาะถ้าผมจะใส่เนาะ
งานหนึ่งหกห้า
R อ๋อ R หนึ่งหกห้า
นี่มันสองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์
สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์
อาสิบเก้า ก็มีไอ้ตัวนี้ก็มีบิตโตแล้วก็มีกิตติ
กิติ
กิตติ
อันนี้
กิตติมันก็จะถูกหน่อย
อันนี้เส้นเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ตกตกตกแปดพันกว่า
เส้นหนึ่ง
ใช่ใช่
โอ้สิบสองเส้นนี้ทุบ ไม่มีเงินจ่ายค่าทำ
แล้วกิติอยู่ประมาณห้าพันหน่อย
ห้าพันหน่อย
อันนี้รถใครอะพี่ยศพี่ใหม่เหรอ
ๆก็ไฟโตน อันนี้ เด็กคนพัทลุง
อันนี้คือ รถนี้จะลงภาคใต้ จังหวัดพัทลุง
ครับ
พร้อมใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวพี่ยศคันนี้มันเป็นรถใหม่ใช่ไหม แล้วเขามาแปลงเป็นแท่นสิบล้อหรือว่ามันเป็นสิบล้อมา
ไม่เป็นแปลงเป็นหกล้อ
พี่ยุทธแปลงหมดทุกอย่างเลยไหม
เออช่วงล่างนี้ช่วงล่างนี่ของช่างใหม่ก็ทำมา
อ๋อช่วงแปลงคานแปลงคานวางนี่มา
ช่างใหม่ก็ทำแล้ว ทำมาไม่ใช่เดือน
ก็คือมันมาเดิมๆก็คือหกล้อนี่แหละช่วงยาว
ใช่
เขาทำหมดไปเท่าไหร่พี่ทั้งหมดทั้งมวล
วางแค่นี้วางแค่นี้น่าจะหมดประมาณเกือบเกือบสี่แสน
แท่นหลังคานหน้าเสริมแค่สี่สี่แสน
กระบะด้วยนี่ด้วยก็ตกล้านเนี่ย
เฉพาะเอาตัวรถมาเนี่ยต้องถือเงินล้านมาถึงจะได้ทรงนี้
อืม ใช่
โอ้โห ฟาดล้านหนึ่งอ่ะค่าทำเนี่ยล้านหนึ่ง เนี่ยรถเดิมๆที่เห็นหัวขาวๆจอดอยู่เนี่ยทำออกมาเนี่ยล้านหนึ่ง คุ้มไหม
สวยไง
ถือเงินล้านมาเลย
ดูลวดลายอะไรอะมันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะนี่
ถ้าคุณถ้าคุณคิดว่าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาทอยากจะทำคุณเอามาทำจบ
ไม่พวกรถรถหกรถอันเนี้ยมันวิ่ง ล่องอยู่แล้วไง
ทั่วประเทศ
เออมันไม่ได้ไปลุยนะลุย
เดี๋ยวนี้มันที่ผมสิบล้อแล้วนะ
ผมต้องทำล้อให้ได้อย่างนี้นะ ผมต้องทำล้อให้ได้อย่างนี้นะ
เอาสิ จัดเลย
<laughs> เออ ต้องทำให้มันได้อย่างนี้แหละ
แล้วทำไมอันนี้หมวกมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นะ นะ
หมวกอ่ะ
ไอ้นี่มั่วคงไอ้ไอ้ไอ้เจ้าใหม่เหรอเนี่ย
มันแตกเหรอ
ไอ้นี่ไม่ไอ้ไม่มันหล่อมาแล้วมันเอา
เดี๋ยวเรามาดูงาน
หมวกโครง โครงแบบไม่กล้าไปรอ แต่อันนี้เป็นหมวกเป็นเป็นเป็นหมดแล้ว มันเป็นข้าวเป็นหมดเลย มันมีสองรุ่น
ดูดิ
หมวกอะ
ดูการเก็บงานการขัด กว่าจะออกมาได้อย่างนี้ไม่ใช่ คุณจะมา วางเหล็กแล้วคุณจะได้นะคุณต้องนั่งขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจะไปไหน
นี่เลย พี่ยุทธ อันนี้จอดอยู่ในนี้แล้วออกได้ไหมไม่ได้
ได้ จะออกข้างนอกแล้ว
เออออกไปโชว์ถ่ายโชว์หน่อย
ได้ได้
มามามาก็จะได้คลิปเต็มเต็มอ่ะรถแต่ง
กำลังจะเอาออกไปแหละจะออกไปอันนี้เก็บงานแล้วจะออกไปรถจอดข้างนอกแล้ว
อ่า ครับเดี๋ยวเราจะได้ชมแบบเต็มๆนะครับคลิปแต่ทริปนี้ผมจะพาเดินทัวร์ก่อนว่า ช่างยุทธโอ้รอคิวอีกเยอะมากข้างนอกสิบห้าคันใช่ไหมสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อู้ รอคิวอีกประมาณยี่สิบห้าคันน่ะ รถผมมานี่ได้ละคิวไหม <laughs> ต้องรอคิวใช่ไหมถ้าเข้ามาเหยียบก็ต้องไปรอข้างหน้านู่น แต่พี่ยุทธระบายรถออกเร็วนะ ผมสังเกตดูว่าถ่ายลงเฟซนี่เกือบทุกวันเลยนะ
ครับ
อันนี้
ออกออกแทบทุกวันเลยครับ
ออก อ่าออกก็ระบายออกได้คันสีฟ้าข้างหน้าก็จะออก อืมสุดยอดไปเลย สีทองนี่ไหมพี่ยุทธ แบบนี้เลยน้องผมเนาะ
นี่ทองเลยทองสับ
สวยดี โอ
พูดแล้วตรงนี้มันเป็น้เงานี่แหละนะ
สวยมากเลยพี่มันเหมือนไม่ใช่เหล็กอ่ะมันเหมือนเป็นทองคำแท้ๆเลยอ่ะ เนี่ย มันพลาสติกหรือเหล็ก
นี่พลาสติก
อ๋อพลาสติก นี่นะครับการสรรสร้างขึ้นมาของอู่ช่างยุทธนะครับ เดี๋ยวพาเดินทัวร์ทางนู้นก่อนเดี๋ยวเราจะได้มาถ่ายคลิปคันนี้เต็มๆนะครับ นี่คันนี้เต็มๆนะเอาไว้คลิปหน้านะคลิปนี้ เดินทัวร์ดูร้านเดินอู่นะครับ อันนี้คือแผนกขึ้นโครง จะอยู่ฝั่งนี้ รถผมก็จะมาขึ้นโครงอยู่ฝั่งนี้นะครับ เขาจะมีประตูทางเข้าฝั่งนั้น นะหลายคนอาจจะสงสัย เขาเอารถเข้ามาจากทางประตูนี้ นี่ถ้าเป็นรถผมก็จะมาขึ้นโครงอยู่ทางนี้แหละ กับช่างช่างเชื่อม นี่ครับ นี่ช่างก็กำลังขึ้น งานสแตนเลสทั้งนั้นนะครับ อันนี้งานเหล็ก ก็จะเป็นการทาสีไม่ให้มีเล็ดลอดเลยแม้แต่ชิ้นงานเดียว นะเขาจะถ้าพ่นไม่หมดก็ต้องทาเอาไว้อย่างนี้แหละ กันสนิมนะครับ เวลามุดลงก้มดูใต้ท้องนี่คือละเอียดยิบเลยอะนะ นี่คือช่างเก็บงานนะครับช่างเชื่อม นี่นะครับขึ้นโครง แล้วก็จะไปแผนกต่อเติมสวัสดีครับช่างครับ <laughs> สุดยอดเลยช่างแต่ละคน ฝีมือทั้งนั้นครับระดับประเทศเลยนะครับอู่นี้ นี่ สามร้อยครับ เอฟ วี เอ็ม สามร้อยครับตัวนี้ ทีนี้พอขึ้นโครงเสร็จก็จะเป็นงานเก็บเลส งานเก็บชิ้นงานเลสครับตรงนี้ นี่ แปะเลส แล้วก็พ่นช่วงล่างครับอันนี้พ่นช่วงล่างครับนี่ นะ ทีนี้ก็จะเป็นงานสี อันนี้ โอ้โหรถคันนี้สีฟ้าโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โหสวยมากกันชงกันชน อ๋อกันชนใหญ่เลยวะรถรุ่นเนี้ย กันชนใหญ่มากเลยทุกคน สีฟ้าเจ้าของเขานี่ล้ำเลิศจริงๆความคิดสวยมากครับสีฟ้า เป็นรถตู้นะครับสิบบาน อันนี้ก็เป็นงานแปะเลสเหมือนกัน ตกแต่งนะครับหลังจากทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็น งานแปะเลส ก็คือก่อนจะออกก็ต้อง มาผ่านพิยุทธนะครับ อันนี้ก็ช่างเล็กเหมือนกันนะครับเล็กบางแพ ทำเป็นเอ่ออะไรนะ เบรกระบบถังลมจิปปี้ครับเรียง อันนี้ก็จะเป็น เลสนะครับที่เราเห็น เนี่ยที่เขาเอามาแปะสวยๆอันนี้ด้านหลังด้านหน้าอยู่ทางนี้ นะครับด้านหน้าเขาปิดเอาไว้อันนี้ด้านหลัง ทางนี้ก็จะเป็นงานสี นี่ครับสีเทาแลมโบกินี่นะครับที่กำลังมาแรงในในยุคนี้นะ เทาแลมโบ นะครับ มาแรงมาก สวยมากๆครับสีเทา โอ้ช่างสีมีแต่คนฝีมือ ทำสีเก็บไฟ ช่างไฟ แล้วก็ ใส่อุปกรณ์แปะเลดอยู่ตรงนี้นะครับในโซนทางนี้ทางนั้นจะเป็นโซนประกอบมัน จะแยกมันแยกไม่ได้วะ มันก็ทั้งสองทางนั้นก็ประกอบเหมือนกัน แต่สีหลักๆที่อยู่ตรงนี้แหละนะ ช่างทำสี นะครับ
ส่งไปไหน
ยังไงช่าง
ซ้ายไปไหนวะ ฮะ ซ้ายไปไหน ซ้ายไปขวา
เกียนเกียนเกียนเนี่ยตั้งซ้ายหมดเลย
อันนี้ช่างช่างไฟในตำนานใช่ไหมเนี่ย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับพี่เป็นทุกอย่างให้อู
<laughs> อ่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ซ้ายไหนวะ ซ้ายหน้ารถซ้ายขวารถ
ขายรถดิ
สีเหลืองที่ไหนสีเหลืองสีเหลืองอยู่หลัง
<laughs>
หลังหลัง
นี่ครับใส่ลังเครื่องมือเลด นะครับเจาะ
มาละ รับเดียว
อ๋อแผนกตกแต่งเลยนะครับทำสีเขาทำสีตรงนี้ใช่ไหม
แม่กล่องเลยพี่
ครับผมทุกอย่างทำที่นี่หมด
แล้ว อ๋อทำสีตรงพื้นที่ตรงนี้แล้วก็แต่งตรงนี้เลย
ครับอ่าทำสีตรงนี้แต่งข้างหน้า
อ๋อแต่งครับ
ช่างเหล็กอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ นะครับ
แต่งรถเกี่ยวอะไรกับน้องเด็ก
สีเทาแลมโบสวยมากครับคันนี้เทาแลมโบกินี่ ก็ผมจะบอกตลอดนะว่าถ้าใครมี รถน่ะ ถือเงินประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทมานะครับคุณจะได้ออกมาทรงนี้เลยครับ แต่ถ้าคุณจะใส่ล้อเงาหรืออะไรก็ต้องเพิ่มเติม แต่พวกกระบงกระบะเลดเลิดจะได้ประมาณนี้แหละสี่แสนห้า อันนี้งานสี นะครับ คือที่หนึ่งจริงๆงานสี สีกากเพชรอ่ะ เนี่ย สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเราจะ ไปรีวิวรถคันสีทองทอง คันนั้นนะคลิปหน้า นะครับได้เจอกันแน่นอน ส่วนคลิปนี้เราก็ จะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็งานขึ้นโครงตรงนี้ คือมันแล้วแต่ว่าตรงไหนบ้างก็ แต่ปกติโซนโซนขึ้นโครงก็จะอยู่ฝั่งนู้นแหละแสดงว่าฝั่งนู้นอ่ะมันแออัดเกิน นะครับ แกก็เลยวันนี้วันอาทิตย์ นะครับบางช่างก็มาบางช่างก็หยุดอย่างเงี้ยหยุด นะ ก็จะมีรถที่เข้ามาแก้ไขแล้วก็ ตกแต่งเพิ่มนะครับอย่างนี้ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ นี่ก็เป็นช่างเชื่อมประกอบโครงครับ เอ็มตีระเบิด หมวก เสียเอ็มตีระเบิดครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วไปเจอกันคลิปหนึ่ง นะครับอีกคลิปหนึ่ง นะอีกหนึ่งคลิป เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ